ภารกิจรักษาสันติภาพของสหภาพแอฟริกันหรือเอมิส นับได้ว่ามีบทบาทในการป้องกันภัยคุกคามปกป้องคุ้มครองชีวิตผู้ตกอยู่ท่ามกลางภยันตรายนับแสนคนในพื้นที่ดาฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากการให้ความร่วมมืออันดีของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายกบฏ อย่างไรก็ดีการปะทะกันอย่างดุเดือดลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเอมิสเริ่มการกดดันกองทัพกลุ่มเคลื่อนไหวปลดปล่อยซูดานนำโดยนายอับดุลวาฮิดอันโน หรือ เอส แอล เอ วาฮิด และกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อความเท่าเทียมและยุติธรรมหรือเจม ซึ่งต่อต้านข้อตกลงสันติภาพดาฟูให้ลงนามในข้อตกลงดังกล่าว กลุ่มกบฏทั้งสองกลุ่มเริ่มมองว่าเอมิสปราศจากความเป็นกลางจึงเริ่มโจมตีเจ้าหน้าที่พลเรือนของหน่วยงานบรรเทาทุกข์สากล รวมทั้งกองกำลังทหารขนาดเล็กของเอมิส ซึ่งกระจายกันออกปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่ห่างไกลจากกองกำลังส่วนกลาง เนื่องจากเอมิสเองนั้นมีกำลังไม่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจให้ครอบคลุมทั้งดาฟู ขณะที่สถานการณ์เลวร้ายลงนั้น นานาชาติเริ่มหารือถึงแนวทางการถ่ายโอนความรับผิดชอบในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพจากสหภาพแอฟริกันซึ่งมีกำลังพลและงบประมาณจำกัดไปสู่องค์การสหประชาชาติเพื่อการขยายขนาดของกองกำลังรักษาสันติภาพให้เหมาะสมกับความต้องการในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพครั้งนี้ กระทั่งเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้จัดตั้งภารกิจรักษาสันติภาพผสมสหประชาชาติสหภาพแอฟริกันในดาฟูหรือยูนามิด โดยรับการถ่ายโอนภารกิจรักษาสันติภาพของสหภาพแอฟริกันเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการดำเนินการสร้างสันติภาพให้บังเกิดในภูมิภาคดาฟู อันนับเป็นที่มาของการสนับสนุนกำลังเพิ่มเติมจากเหล่าประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติซึ่งประเทศไทยของเราถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับการทาบทามให้พิจารณาสนับสนุนกำลังเข้าร่วมภารกิจยูนามิดในครั้งนี้